นิทานหอนาฬิกาเมืองร้าง ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่มีหอนาฬิกาโบราณตั้งตระหง่านอยู่กลางเมือง ผู้คนเล่าขานกันว่า นาฬิกาแห่งนี้จะตี สิบสาม ครั้งในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น เด็กน้อยชื่อเล็กเป็นคนขี้สงสัย และมักถูกเพื่อนๆล้อว่าเป็นเด็กจอมจับผิด เมื่อมีเสียงลือเล่าอ้างว่า นาฬิกาเคยตี สิบสาม ครั้งจริง เมื่อหลายสิบปีก่อน ในคืนนั้น ครอบครัวหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เล็กจึงตัดสินใจจะพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง คืนวันพระจันทร์เต็มดวง เขาแอบปีนขึ้นไปบนหอนาฬิกาเพื่อรอฟัง แต่แทนที่จะได้ยินนาฬิกาตี เขากลับพบว่ามือของตัวเองเริ่มมองเห็นทะลุได้ เหมือนเป็นหมอก ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่า เหตุการณ์ทั้งหมดคือการเตือนจากวิญญาณของครอบครัวที่หายไป ให้คนรุ่นหลัง ระวังไม่ควรเข้าใกล้ความลับบางอย่างโดยไม่พร้อม เสียงนาฬิกาที่แท้จริงไม่ได้ดังมาจากเครื่องจักร แต่มาจากหัวใจของคนที่กล้าสอบถามความจริง